บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีพิธีกรคนดัง พูดถึงกรณีสมรักคำสิงห์ระบุว่า เคสนี้ยังไงสมรักก็ผิดเต็มๆ การที่แค่พาเด็กขึ้นรถและพาเข้าไปอยู่ในห้อง2 ต่อ 2 ผิดแล้ว1ดอก อย่างที่สองดันขยันให้สัมภาษณ์เหลือเกิน ว่าผมแค่กอดจูบลูบคลำพี่บาสอ่ะ คือเราก็เข้าใจความซื่อของแก แกควรเอาไปพูดกับตำรวจตอนสืบสวน แต่ไม่ต้องออกสื่อ ไม่ได้บอกให้แกโกหกนะ แต่ด้วยนิสัยแกบางอย่างก็ไม่ควรพูด เพราะอย่างที่หนึ่งทุกคนรู้หมดว่าเด็กโดนอะไร เรามองในมุมของเด็กว่าเด็กเองก็เสียหาย อย่างที่สองยังไงกรณีนี้ผู้ปกครองของเด็กก็ต้องตักเตือนเด็กอย่างรุนแรง เพราะสิ่งที่เด็กตัดสินใจมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้เป็นข่าวใหญ่โต และเมื่อวานแม่เด็กก็บอกว่าน้องเริ่มซึมเศร้า ซึ่งไม่น่าแปลก เพราะในโลกโซเชียลเกือบ 90% คือกระหน่ำน้อง เราไม่ได้เข้าข้างเด็กนะสำหรับปนัดดาผิดว่าไปตามผิด น้องรู้อยู่แล้วว่าสถานที่นั้นไม่ควรไป อายุตัวเองไม่ถึง น้องก็ผิดเรื่องนี้เต็มประตู อีกเรื่องคือเพื่อนชวนกลับต้องกลับ ไม่ควรตามผู้ชายไป แต่ในมุมที่เราเคยทำงานกับเด็กและเยาวชนผู้หญิงมาเยอะ มันก็มีประเภทที่ภาวะจิตใจณตอนนั้นอาจจะด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ทำให้ฮึกเหิม มันสนุก เจอคนดัง เจอผู้ชายคุยเก่งๆ มันตื่นเต้น มันเคลิ้ม แต่พอทำไปแล้วกลับรู้สึกแย่ รู้สึกผิด มันก็มี น้องอาจจะเป็นภาวะแบบนี้ก็ได้ แต่เราก็ต้องให้เขาเรียนรู้กับสิ่งที่เขาทำแทนที่จะหนีออกมาตั้งแต่แรก แต่โอเค เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องรับผลกรรมตรงนี้ไป พี่บาสก็ต้องรับโทษตรงนี้ ทางผับเองก็ไม่รู้หมู่หรือจ่าว่าจะยังไง สิ่งที่เป็นความผิดพลาดของพี่บาสที่สุดในเคสนี้ ผิดพลาดตั้งแต่เด็กบอกว่าอายุ 17 ตั้งแต่ในผับ ก็ควรหยุดที่ตรงนั้น แต่พี่บาสหาสาวที่ไหนก็ได้ พูดตรงๆ พี่บาสคงรู้อยู่แล้วว่าหาได้ยังไง เพียงแต่ว่าถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยง พี่บาสควรหยุด แต่พี่บาสอาจจะไม่เคยเจอเยาวชนไง แล้วแกก็มองในมุมของแกว่าในผับมันน่าจะ 20 ขึ้นอยู่แล้ว จะมาเยาวชนอะไร น้องอยากให้ตัวเองดูเด็กหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ แล้วอารมณ์คนเมาอยู่ใกล้ชิดกันมันก็ไปกันใหญ่